หากคุณผู้ชมนะครับใช้ซิม AIS หรือว่าซิม True เนี่ยเป็นเบอร์หลักเลยนะครับเป็นเบอร์ประจำเป็นเบอร์ที่เราผูกธนาคารผูกนู่นผูกนี่ผูกนั่นสารพัดผูกนะครับก็เป็นเบอร์หลักนั่นแหละนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งอยากจะมีเบอร์สำรองสักเบอร์หนึ่งเราจะเลือกค่ายไหนนะผมแนะนำค่าย dtac ดีที่สุดเลยนะครับเอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับไปเลย สวัสดีคุณผู้ชมในช่องกรเรืองแสงนะครับ วันนี้เราก็มาพูดถึงการที่จะเปิดเบอร์สักเบอร์หนึ่งนะครับเพื่อเป็นซิมสำรองย้ำนะครับเป็นซิมสำรองเบอร์สำรองนะครับค่ายไหนดีที่สุดนะผมแนะนำค่าย dtac ดีที่สุดเลยนะครับเพราะว่า ซิม dtac นะครับเขาจะมีอินเทอร์เน็ตฟรี มาให้เรื่อยๆครับมาให้เรื่อยๆซึ่งจะต่างจาก AIS กับ True นะครับ True กับAIS เนี่ยไม่ค่อยมีเน็ตฟรี สักเท่าไหร่นะครับนอกจากการสมัคร สมัครนู่นนี่นั่นแล้วก็จะมีแพ็กเกจพิเศษอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมครับมันจะไม่ค่อยให้แบบฟรีๆมาเลยนะครับถึงจะให้ฟรีมาเนี่ยก็น้อยปริมาณน้อยมากๆนะครับแต่สำหรับค่าย dtac แล้วเนี่ยปริมาณเขาให้ค่อนข้างจะเยอะเลยคุณผู้ชมอย่างเช่นตัวนี้นะครับเติมเงินครั้งละ20 บาทขึ้นไปภายในวันนี้นะฟรีเน็ตเต็มสปีด3กิกใช้ได้1วันนะครับเฮ้ แค่เราเติมเงิน20 บาท ก็คือเบอร์สำรองใช่ไหมเติมเงินไป20 บาทไม่ต้องสมัครอะไรนะครับก็ได้อินเทอร์เน็ตฟรีๆมาใช้แล้ว3กิก3กิกเลยนะครับเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนั่นเองซึ่งของ True เนี่ยบางทีมันก็มีนะครับเวลาเราเติมเงินเข้าไป20 บาท10 บาทเติมขั้นต่ำอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้วก็จะให้1กิกะไบต์ครับหรือว่า500เมกอะไรอย่างนี้นะแต่ของ dtac เนี่ยให้ค่อนข้างจะเยอะเลยครับจึงเหมาะมากๆสำหรับการเอาไว้เป็นซิมสำรองเนาะและบางครั้งบางคราวนะครับเขาก็จะส่ง SMS หน้าตาแบบนี้มาคุณผู้ชม3วันสุดท้ายเน็ตไม่อั้นบวกโทรฟรีทุกเครือข่าย7วันราคา15 บาทเองคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสมัครให้ทุกคนได้เห็นกันด้วยนะครับแต่ก่อนจะไปสมัครเนี่ยผมขอ อธิบายตรงนี้ก่อนนะครับว่าทำไมซิม dtac ถึงแนะนำให้เป็นซิมสำรองนะครับก็อย่างที่ว่าไปครับเขาจะให้อินเทอร์เน็ตฟรีเนี่ยเยอะมากๆเลยนะเท่าที่สังเกตนะครับสำหรับซิม dtac เนี่ยถ้าวันใช้งานในซิมเนี่ยเหลือน้อยกว่า30 วันนะครับระบบเนี่ยก็จะชอบส่งแพ็กเกจฟรีๆอินเทอร์เน็ตฟรีมาให้เราใช้งานครับ โดยเฉพาะอินเทอร์เน็ต10กิก7วันแบบนี้ครับที่ผมได้เนี่ยส่งมาบ่อยมากๆเลยครับมันทำให้ผมเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตใช้แบบฟรีๆโดยที่ไม่ต้องสมัครเน็ตไม่ต้องเติมเงินเลยครับ จึงเหมาะมากๆสำหรับการใช้เป็นซิมสำรองนะอยู่ๆก็ได้เน็ตฟรีมาเลยครับคุณผู้ชม <laughs> เนี่ยใช้เน็ตฟรีเลย10 กิก 7 วันครับคุณผู้ชมก็นั่นแหละครับ dtac เนี่ยชอบส่ง ของฟรีๆมาให้นะครับเวลาเราไม่ค่อยได้ใช้งานเนี่ยเขาจะส่งเน็ตฟรีมาให้นั่นเองถ้าไม่เพียงพอก็สมัครเพิ่มเติมนั่นเองนะครับแต่อย่างว่าแหละครับเราใช้เป็นเน็ตเราใช้เป็นซิมสำรองใช่ไหม ก็มันคอยสังเกต SMS ของ dtac เอาไว้ด้วยนะครับและ4เมกะบิตนะครับโทรบวกโทรฟรีทุกเครือข่าย7วันเนี่ยของ True ก็มีนะครับของ True ก็มีซึ่งของ True เนี่ยจะถูกกว่าก็คือมันราคาแค่10บาทครับแต่ของ dtac เนี่ย15บาท ยังไม่รวมภาษีนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงนะไปลองสมัครกันดูดีกว่า ตอนนี้ผมก็ เติมเงินไป20บาทเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามากดกันลืมเบอร์นะครับ เบอร์อะไรวะ ตอง2นะครับ359ตอง2 359นะครับดอกจัน222ดอกจัน359สี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นแพ็กเกจพิเศษเฉพาะผู้ที่รับ SMS เท่านั้นนะครับกดเลยจึกนะครับ ระบบกำลังดำเนินการนะครับกรุณารอรับ SMS นะครับ ดู SMS กันหน่อยนะครับ เพิ่งได้รับ SMS เมื่อวานครับคุณผู้ชมก็เลย นี่มาแล้วครับฟึบ จึ๊บนี่ ฟึบเขาก็จะบอกว่าแบบนี้ครับคุณผู้ชม SMS ของเขานะ เริ่มใช้เน็ตไม่อั้นไม่ลดความเร็วนะครับ4เมกะบิตบวกโทรฟรีทุกเครือข่ายครั้งละ15นาทีนะครับส่วนเกินนาทีละ99ราคา15บาท7วันนะครับไม่รวมภาษีต่ออายุอัตโนมัติ4รอบ ได้แล้วค่ะนี่เช็ควันหมดอายุนะครับและยอดคงเหลือดอกจัน101ดอกจัน1สี่เหลี่ยม พิเศษภายใน30นาทีนี้เพิ่มความเร็วเป็น เน็ตไม่อั้น10เมกแค่15บาทคุณผู้ชมก็ จะอัพความเร็วไหมล่ะครับถ้าจะอัพก็เพิ่มไปอีก15บาทนะครับก็น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับถ้าใครอยากลองก็จัดไปนะครับแต่ว่าผมเอาแค่4เมกตรงนี้แหละผมเอาแค่4เมกตรงนี้แหละเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากมายนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คยอดกันนิดนึงครับดอกจัน101สี่เหลี่ยมนะครับ ผมเติมไป20บาทนะครับตอนนี้เหลือเท่าไหร่เหลือ3บาท95นะครับ 3.95 เรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีค่าภาษี กี่บาทนะครับ เดี๋ยวหาเครื่องคิดเลขก่อน <laughs> เครื่องคิดเลขนะครับ20ลบ 3.95 นะครับเท่ากับ นี่16บาท5สตางค์คุณผู้ชมก็จะมีภาษี1บาท5สตางค์นะครับ1บาท5สตางค์ครับ ก็ประมาณตีไป17บาทครับคุณผู้ชมนะตีไป17บาทเลยนะครับก็จะได้แบบเน็ตไม่อั้นมานะครับแล้วก็ต่ออายุ4รอบด้วยกันนะครับ4รอบก็เดือนหนึ่งครับเดือนหนึ่งนะก็ ตกแล้ว15 15 30นะครับ60ตกแล้วก็เดือนละ60บาทอีกนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับเพราะว่ามันมีค่าโทรด้วยนั่นเองนะถ้าใครได้ SMS นะครับ อย่างที่ผมได้นะก็ลองดูก็แล้วกันนะครับ เนี่ยถ้าใครได้ SMS นะครับแบบนี้นะครับ ก็ลองดูก็แล้วกันนะครับอย่า ปล่อยให้ SMS แบบนี้หลุดลอยไปนะครับน่าเสียดายนะครับถ้ามีโอกาสสมัครได้ก็สมัครนะครับสรุปเลยนะครับซิม dtac เนี่ยก็เหมาะกับเอามาใช้เป็นซิมสำรองนะครับถ้าเราใช้ AIS เป็นซิมหลักหรือว่า True เป็นซิมหลักนะครับส่วนถ้าใครจะใช้ dtac เป็นซิมหลักก็ได้นะครับก็สุดแล้วแต่ว่าพื้นที่ของคุณผู้ชมเนี่ย dtac สัญญาณแข็งแรงหรือเปล่านะครับก็ถ้าแข็งแรงพื้นที่เราอยู่เนี่ย dtac มันโคตรโคตรลื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้เป็นเบอร์หลักไปนะครับก็สุดแล้วแต่แต่ของผมเนี่ยผมใช้3ค่ายเลยนะครับ AIS ก็จะมีซิมเป็นซิมสำรอง1ซิมแล้วก็ dtac เนี่ยผมก็จะมีสำรองไว้1ซิมก็คือเบอร์นี้ครับที่สมัครให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับแล้วก็ True ผมก็จะมี2ซิมนะครับณปัจจุบันนี้ก็ใช้ประมาณนี้นะครับ <laughs> ก็เป็น SMS ที่น่าสนใจนะครับถ้าใครได้ SMS อย่างนี้ในจังหวะที่ เขาส่งมาในซิม dtac นะครับถ้าสมัครได้ก็สมัครนะครับแล้วก็คามันเอาไว้นะครับสมมติว่าใช้ครบ7วันไปแล้วเป็นเบอร์สำรองนะใช้ครบ7วันไปแล้วก็ไม่ต้องไปเติมเงินมันครับคาให้มันคาไว้อย่างนั้นยังเหลืออีก3ครั้งใช่ไหมวันไหนอยากจะใช้งานก็เติมไป20บาทให้มันตัดอัตโนมัตินั่นเองก็ผมก็จะทำอย่างนี้แหละครับก็จะคาไว้ก่อน จะได้มีเน็ตใช้แบบถูกๆยามที่เบอร์หลักของเราเนี่ยเน็ตหมดพอดีขี้เกียจเติม200 300อะไรเงี้ยก็เติมทีเดียว20เติม20บาทให้ซิมสำรองเพื่อใช้เน็ตต่อนั่นเองนะครับก็ เราเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอตอนต่อไปนะครับสวัสดีจ้ะบ๊ายบายกิ้วกิ้ว